ต้องหาน้องผมก่อน
พี่ตีนี่นะ
เฮ้ยไอ้เบน ไอ้เบน ไอ้มึงให้ไอ้มารี add เฟซกูมาเด้มึงเอาเฟซไอ้มารีไปเด้เดี๋ยวกู add เฟซให้มันโทรแล้วเปิดกล้องเด้มันบอกมันจะเอาโหวตป่ะ มึงให้มัน add เฟซกูมีเฟซมันยังวะ มึง
มุดลม
มึง
บายโรเบิร์ต EP 1
มึงส่งเฟซมันมาให้กูดิส่งเบอร์มันมาก็ได้
โดซาลิโก ใจ โคโลใจ
มันชื่อเฟซว่าอะไรอ่ะ ไม่เห็นน่ะมันมีไอ้มันมีแต่เพจมันอ่ะอ๋อนี่ไงผู้ติดตามล้านหนึ่งนัก cast เกมของประเทศไทยอ่ะนะ
จบโลแล้วพี่จบโลเลยปะ
ก็เล่นแค่
บอกให้มันรับเพื่อนบอกให้มันเนี่ยอ๋อมันเคยนี่กูมันมีของกูอยู่แป๊บนึง
พร้อมแล้วตอนนี้เดี๋ยวกูไปเอามีดออกมาเล่นไล่สัตว์
ก็ตึงอ่ะก็ตึงก็ตึง
โอ้เอาว่ากูไอจีใครชนะมาดี เอาดิ มาดิลองดูปะล่ะเดี๋ยวรู้จักมีดสวนมาสนับนะน้อง
ไอ้เหี้ยทำไม
อีโมอ่ะไอ้น้อง
ไป
อันนี้นี่ผมนะฮะ โทรหามาดี เสียงดังจัด คนดังยิงเลยผมมาทุกคนไม่รับว่ะไอ้เหี้ย สวัสดีครับพี่มาลีครับ
ฮัลโหลครับลุง
พี่เปิดกล้องให้ผมได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเพิ่งตื่นยังอันนี้อยู่เลยครับเนี่ย
ได้ครับพี่เปิดกล้องคุยกับผมหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เดี๋ยวผมขอเปิดในไลน์ได้ไหมครับพี่มาลีครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้นะครับ อันนี้ผมเปิดแล้วนะครับ พี่มาลีจะได้โดนโหวตอยู่ตอนเนี้ย
อุ้ยเห็นบอลบอกอยู่ครับเมื่อกี้
ใช่ครับเดี๋ยวผมดูคะแนนให้นะครับตอนนี้452แล้วนะครับ
โอ้โห
อันนี้เห็นไหมเห็นไหม
อันนี้ผ่านไหมครับเนี่ย400หรือ
500ครับ500ครับใกล้แล้วครับเหลืออีก50อันนี้เปิดมาประมาณ20นาทีเองนะ10นาทีเองนะเรามีอะไรจะพูดกับคนในเมืองบ้างไหมครับทุกพี่
ขอโทษนะครับที่แบบว่าอาจจะทำผิดพลาดขี่ฮอหมอหรือว่าด่าเซิร์ฟไปหรือประเทศไปนะครับแล้วก็ขอบคุณ ทั้งลุงแม็กอาติแล้วก็พี่เอ็กซ์นะครับหรือว่าทักลี่ด้วยนะครับที่ให้โอกาสผม
อันนี้คนในประเทศช่วยกันโหวตด้วยนะเนี่ย
อ๋อขอบคุณคนในประเทศด้วยครับ
แล้วเราเข้ามาเราจะทำอะไรอ่ะเราจะไปอยู่แก๊งไหนอ่ะหรือว่าจะเป็นเสียไม่ได้
ผมก็จะ เล่นฟาร์มของก่อนครับให้มีของก่อนครับ
อืม
ครับขอบคุณครับ
โอเคโอเคโอเคแล้วเจอกันในเกมนะ
ครับอันนี้ถ้า500ผมได้ไปขับแท็กซี่เลยไหมครับลุง
ได้เลยได้เลยได้เลยใกล้ละ
ต้องยีผมไปอาบน้ำก่อนนะครับปะแป้งก่อน
ได้ได้
โอเคครับลุงขอบคุณครับ
ได้ครับ
ไอ้หลุยพี่ไปก่อนนะ
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยจัด มันยังไม่รู้แล้วว่านรกรอมันอยู่ที่อยู่เลข
อ๋อ
499ไอ้สัส
อ๋อ
บอกเข้าใจป่ะตอนแรกมันเรียก
อ่ะนึกออกนึกออกนึกออก
พี่พลอยไง มันเรียกพี่พลอยไง แล้วมันอยู่ๆมันเปลี่ยนมาเรียกไงพลอยอะ โคตรขำอ่ะ
หรอครับลุง
ว่าไง
เจอเหรอ
ตอนนี้ลุงตีสกอตหรือเปล่าผมไม่ได้ตีเขานะตอนเนี้ย
เดี๋ยวกูตี
ลุงตีแล้วครับผมแอบอยู่ ได้ครับลุง
ลูกพี่มึง
ผมไม่ได้แอบครับผมเที่ยวเขาครับลุง
ลูกพี่มึงจะได้กลับมาแล้วนะ
ผมเห็นแล้วครับลุงเนี่ยเขา โทรมาคุยกับผมอยู่เมื่อกี้
เฮ้ย มึงจะให้ลูกพี่มึงทำอะไรดีวะตอนมันอยู่ที่499อ่ะไอบอล
ครับลุง <laughs>
นะ มึงคิดว่าไงดี
เขาเต้นแบบผมก็ได้
เต้นแบบมึงมันน้อยไปหรือเปล่าเต้นแบบมึงอ่ะคนอย่างเงี้ย
เขา ต้องเอามากกว่าผมไหมล่ะลุงทั้งนั้นอ่ะ
ในเซเว่นไหม
อยากให้เขาทำอ่ะ
อะไรนะ
เยอะๆอ่ะเขาทำได้หมดคนคนนี้เขาทำได้หมดอะไรระยำระยำอ่ะ
มึงคิดว่าอะไรดีมึงคิดว่าอะไรดีระยำระยำอ่ะ
ลุงได้ยินผมไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เออลุงก็ให้เขาแบบโกนขนรักแร้เพราะรักแร้เขาดำเกินอ่ะ อันนี้ผมบวกหนึ่งนะลุงจริงๆดำเกินถ้าลุงแบบทำให้เขาโกนได้อ่ะกดเลยลุงจริงๆ ให้ผมบวกหนึ่งเลยครับ
กูบอกหนึ่งอันนี้กูบอกหนึ่ง
เอาลุงอันนี้เอาจริงเอาจริงให้เขาโกน
กูบอกหนึ่ง กูบอก
ได้ครับลุงไว้เจอกันครับลุง
เออ
เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่อันนี้จริงๆอันนี้สาระ
เหี้ย
เวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรกระชอนนะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่ชัวร์พี่ไม่ชัวร์ข่าวลือข่าวลือ
เฮ้ย
ที่มันจะใส่แก้วไว้อะ
เอ้ย ไอเบิร์ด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 
ครับผม
ว่าไง
ไอวาลีอาจจะโดนปลดเว้ย
มาลีจะโดนปลด
แล้วทีเนี้ยมันจะโดน
อ๋อเมื่อกี้เข้าไปดูในดิสมาไปกดโหวตให้มันด้วย
มันจะโดนล็อกที่499และไอ้เหี้ยบอลเสนอมาว่ามันต้องโกนขนจักรแล้มันอ่ะมึงเคยเห็นขนจักร
5555555.
อ๋อ
แล้วาลียัง
โอ้โห
ไอ้
โคตรแรง
เหี้ยคนแรงอะ
ดูดิโคตรแรง
เอาดิถ้ามันอยากจริงมันเอาอยู่แล้วมันโอ้โห
ดูดิโคตรแรงเอาดิเอาดิ
เออ
มันขอโทษขนาด
เอาดิ
เออ
นี้
เออเออ
แค่ขนจักรแล้เดี๋ยวก็เกิดงอกใหม่ปะวะ
โอ้จักรแล้น้อยไปหัวเลยโกนหัวเลย
เออ แกเหี้ยนะ
เฮ้ยอันนี้ก็แรงไปไปเซิร์ฟ
สักนี่ ล็อก
ไอ้เหี้ยขโมยปะล่ะ
499ดิล็อกไปดิ
โอเค
ล็อกก็ปิดโหมดไปเลย ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้เกิดแล้วใช่ปะเกิดแล้วใช่ปะ
จังหวะนี้ใครจะกินข้าวรีบกินนะครับ
เกินแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
ล็อกไว้แล้วครับ
ล็อก499ดิ499ดิล็อกไปเลยไม่ต้องเปิดโหมดแล้วปิดไปเลย กูยังไม่ได้กดไงอีกโหมดหนึ่งอะ ไหนไม่เห็นขึ้นเลยสักนี้
อ่ะพี่ต้องรีดิสก่อนทีนึงเปล่า
ดียังไงอะ ออกเข้าใหม่เหรอ
ออกดิสเข้าใหม่พี่มันค้าง
อืม ให้คนในเมืองโหวตดีกว่าว่าอะไรดีเดี๋ยวนะคิดก่อน ให้คนใน <laughs> เดี๋ยวให้คนในเมืองโหวตไอ้เหี้ย ว่าอีกหนึ่งโหวตเนี่ยเดี๋ยว409แล้วไอ้สัตว์ เดี๋ยวคิดเทรนก่อนไอ้เหี้ย คิดเทรนก่อนไอ้สัตว์ แม่ไอบอลมันสนิทกับมาลี ไม่อย่างงี้ก็เปิดประมาณว่า โกนสองข้างหรือข้างเดียวง่ายสุด ถามไปตีก่อน
หรือว่าดิบเลย
แรเลยล่ะ
แรเลยเหรอ
มาแบบดิบๆเลยอ่ะ
มาแบบไม่สนโลกอ่ะแล้วก็ไป
เลือดยัง
แล้วก็ไปแบบไม่มีใครได้ลา
ไอ้ตีก่อน มึงก็โดนเน็ตไอ้มารีแรงเกิน
เพียรพูดหน่อยไม่ได้ยิน
ได้ยิน
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
สวัสดีครับ
เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้อง
รับตั้งแต่กว่าครั้งแรก
คือตอนเนี้ยประเด็นเลยคือมันมีโหวต499อ่ะเด
มันต้องครบเท่าไหร่ครับลุง
มันต้องครบ500
มันจะดูจอใหญ่ยังไงวะ
ขาดอีกหนึ่งคะแนน
ขาดอีกหนึ่งคะแนน
ลุงไปกดให้หน่อยนะครับ
แต่ว่ามันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอะเด
ครับผมได้ครับได้ครับ
ตีว่าไงเดี๋ยว
ทำอะไรผมทำได้หมดเลยครับจะไปขนลงขนน้ำในรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยง่ายไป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  ง่ายไป
อ๋อ
จำได้ไหมวันแรกที่มาสอบกับวันเนี้ยจำได้ปะ
จำได้ครับ
ไอ้เหี้ยมันคนเดียวกันปะวะ
แบบเฮ้ยน้องเอาไปเรื่อยพี่ดิ ไปเอามาอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยยังจำได้อยู่วันนั้น
อ่ะอันนี้ไม่กล้าหรอกครับ
วันนี้มัน499พอดีมัน499มันขาดอีกหนึ่งโหวตซึ่งเป็นโหวตสำคัญน่ะดิ การจะทำโหวตนี้ได้มันต้องมีเงื่อนไขอ่ะ
ครับ เราต้องทำไงบ้างครับ
ตอนแรก
ไม่ได้กดโหวตเลยวะ
เขาจะให้แบบโกนขนจักรแล้อ่ะข้างหนึ่งอ่ะ แต่
ผมเพิ่งทาโรออนมาด้วยนะครับมันจะ
แสบใช่ไหม
ไม่มันจะเหนียวไหมอ่ะ ได้ครับ ได้ครับได้
ช่วงนี้จะโดนแบนป่าวะ
ได้ครับ
ได้ปะเดี๋ยวขอดูขอเปิดดูหน่อยเปิดดูหน่อยเปิดขอเห็นหน่อยเห็นได้โอ้โห อึบเลยอ่ะ เอาแบบแล้วแบบเอาแบบ
เขาจะทำอะไรลงไป
ขอ test อีกอย่างแล้วแบบคือเอามือปืดเอามือแบบป้ายอ่ะป้ายจักรแลได้ป่ะแล้วก็แบบปืดอ่ะ
ได้ครับ
ปืดอ่ะลองเลยเผื่อแบบเช็คก่อนไงว่าอาบหรือยังอ่ะ
อาบแล้ว
อาบแล้วนะ อ่ะปืดแบบปืด ป้ายแล้วก็ปืดจมูกซืด เป็นไง
ไอบอลมันให้กูทำนะกูบอกไว้ก่อนไม่ใช่พวกกูนะ
ไอ้เหี้ยอาบไม่จริงเขาใส่อาบไม่จริง
จริงครับหอมเมื่อกี้หอมจินโลออนิเวียครับ
หอนิเวียนะมีโกนมาละเอาง่ายๆขอแค่
ให้เพื่อนก็ได้ให้เพื่อนอ่ะให้เพื่อนอ่ะโกนให้ก็ได้
ให้เพื่อนเป็นคนโกนอ่ะ ได้ปะไม่มีใครเห็นคนเห็นน้อยคนเห็นน้อยคน
ครับ
อันนี้เราเป็นห้องลับเราไม่ให้ใครดูเลย
ใช่ใช่ไม่มีคนรู้อันนี้กูก็ไม่ได้ stream กัน
โอเคครับโอเค
อันมึง stream อยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้ stream ครับ
ไม่มีใคร stream
โอเคไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น ไอ้ดีใจดีใจเพิ่มโทษ
เอ๊ะไปเอามีดโกนมาดินะ ไม่รู้เอ้ยนั่นน่ะของใครอ่ะของใครอ่ะ กูโกนไม่เป็นนะเนี่ย
ปกติมึงพกขวานอยู่หน้าคอมไม่ใช่เหรอมาเลย
มือ ไม่ใช่ครับ นี่ ของใครอ่ะ
มึงจะลุกไปเอาสิอ๋อโอเค
ของใครเนี่ยหลุย
ของเมียหรือเปล่าของเมียหรือเปล่า
นี่ครับ
โอเค
เหลี่ยมพูด้วย
เปิดถอด
ใช้หรือยังถามก่อน
มันมีคนใช้ไปแล้วครับ เร็วจะเข้าไปเป็นแท็กซี่
โอ้ย หันมาหันมา
เฮ้ยเอาน้ำอะไรผมก่อนเดี๋ยว
มึงต้องเอาที่โกนหนวดมาก่อนโกนหนวดอะที่โกนหนวดมาไอ้นี่ก่อน
เอ้ยแล้วมันเลือดไหลไหมกลัวมันเลือดไหลอะครับลุง
อย่ากลัว
เอาน้ำมาก่อน
ไปเอาสบู่เอาอะไรมาก่อนเลย
สบู่
ครับ
สบู่ไอ้เหี้ย
มึงอย่าดูไอ้หลุยดิ
กลัวครับ
มึงต้องเอาสบู่มาก่อน
ไปเอาสบู่มาดิในห้องน้ำอะ
เออ
เอาขันมาด้วย
ไม่แล้วมึงไม่มีเพื่อนเหรอมึงไม่มีเพื่อนเหรอ
อ๋อเขาให้น้องไปก่อนครับเพราะว่า ผมจะ stream ตอนแรกครับเลยไล่น้องเขาไปนอนก่อนครับเหลือหลุยครับผมอย่างนี้ได้ไหมครับลุง
ไม่ได้เดี๋ยวมันอันตรายมันอันตรายมันอันตรายไม่ได้
เมื่อ หน้าก็เทน้ำออกครึ่งนึงดิ
สบู่ก่อนนะ
โอ้ลุง
อย่าด่าอย่าด่าอย่าด่าขอร้องขอร้องเราเป็นคนใหม่แล้ว
ครับ
เราเป็นคนใหม่แล้ว
นี่ครับ
ป้ายเลย ลบนีเวียก่อนลบจักรแล้ดิป้ายจักรแล้ ป้ายจักรแล้และเอาใบมีดโกนอ่ะจุ่มน้ำด้วย
อันไหนครับ
ใบมีดโกนนะจุ่มน้ำด้วย
มึงจะ
จุ่มน้ำ
เฮ้ยสบู่ฟอกก่อนเดี๋ยวมันเลือดเดี๋ยวมันเลือด
สบู่ฟอกก่อนฟอก
สบู่ฟอก
ให้เปียก
เอาสบู่ถูเลยถูเอาสบู่ถู
สบู่ถู
เอาสบู่ถู
ให้เปียกชุ่ม โอเคได้ละ
ค่อยๆเบาๆเดี๋ยวเลือด
โอเคน้ำมันเปียกแล้วโอเคเริ่มพิธีได้เลย
นี่นะ
เรียนเชิญญาตินะครับมาตัด
หลุยมา
เอาใบตองมานะเรียนเชิญนะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเบา
ๆ
น้ำปืด จากบนนี่จากบนบนไม่ออกเลย จากบนสุด กดแรงกว่านี้นิดนึง มันไม่เจ็บมัน กันบาดอยู่แล้ว
มันกันบาดอยู่แล้ว
นี่ครับลุง
เออ โอเคแล้วจุ่มน้ำจุ่มน้ำเออจุ่มน้ำ
เออกูรู้แล้วเออ
เออ
จุ่มน้ำเออ เออ เอออ่ะปาดต่อที่ปาดต่อ
สบู่ไม่กล้าเช็ดลุง อะไร โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเอาเลยมันออกแล้วเดี๋ยวมันจะช้า มืออีกข้างสิ
ครับผม
เออนั่นแหละปาดพืชไปนั่นแหละ
นี่พี่
เออ เออนั่นแหละเป็นตัวเองเป็นคนใหม่แล้วไงนี่คือการทำให้ตัวเองเป็นคนใหม่เออ
ใช่เป็นคนไป
ไม่เจ็บไม่เจ็บอย่าสับอ้อยเออ
นี่ครับ
เออ
เอาอีก
เออกูรู้แล้วว่าหยิก
ต้องเนียนนี่ต้องเนียน
ต้องเนียนต้องข้างหนึ่งหมดอ่ะเนียนๆอ่ะ
เออ
เออ
เอาให้เกลี้ยง
บนอ่ะเออ
ผมกลัวแบบ
เออ
มันเสียวอะครับ
ไม่บาดไม่บาดไม่บาด
ไม่บาดไม่บาดมันกันแล้วกันแล้ว
ใบมีดโกนก็ทำมาดี รายการก็ขนเออหลุดเลยเออหลุดดีจังเลยเอ้ยจักเลยก็ขาววะเนี่ย
เออขาวจั่วเลย
ดูดิ เออถ้าไม่ติดแบบมันไม่ไหม้มีรอยไหม้อยู่อะไปโดนอะไรมาโดนท่อเหรอมันมีรอย
นี่ครับ
มันมีรอยไม่ไหม้ด้วยเออเออดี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  มันมีรอยปืดอ่ะ เออเออ
หมดแล้วครับเนี่ย
ยังยัง
ยังยัง เล่นลิ้น
นี่ครับ
เออเออ
เออใกล้เดียนแล้วใกล้เดียนแล้วใกล้เดียนแล้วเออ
เออ เออ เออเออ
เออ
ปืดเออไอ้ปืดไอ้ปืดยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ มันเป็นเครื่องเตือนใจไงเออ
เฮ้ยอย่าไอ้นี่กันดิ เออ
เออ
หมดยังครับลุง
เออเออเออ
พี่ตีหมดยังครับหมดแล้ว
ยัง ยังยัง
ยัง
ครับ
ยังยังยัง
ครับยัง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 
เลยซื้อด้วยฮ่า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 
<laughs> อันนี้แบบไม่จะไม่กะไม่ให้มันเกิดเลยเหรอครับ
เออ <laughs> ใจเอ้าดีผู้หญิงชอบแล้วผู้ชายไม่มีขนจักรแล้อะ มันดูมันดู
มันจะเหลือเลยมันจะเหลือตรงนั้นเลยเออเอาออกให้หมดเอาออกเอาออกเอาออกเออ
มันดู มันดูเห็นรอยคาร์บอนเดียมีปะคาร์บอนนะเห็นปะเห็นคาร์บอนปะ
เห็นครับ
เห็นรอยคาร์บอนปะเออยังไม่หมดนะเห็นปะ
ยังไม่หมดเลยมึงเห็นปะหน้าตรงนั้นน่ะ
เออตรงโคนล่างอ่ะ
เออต้องโคนลากอ่ะยังไม่หมดเลย
ปืดติปืดอ่ะปืดปืด เออปืด เออ
เออระวังโดนหัวนม
ปืดอีกเออลองโดนหัวนมหัวนมหายด้วยนะ
ตัวบาทแพง 5,555
เมียไม่รู้ดูดอะไรนะ เออ อ่าอันโอเคในเมื่อเอาโอเคพอแล้วเราพอใจแล้วอันนี้คือให้ลองเทป จริงๆแล้วให้เอาและให้เอาอันเนี้ยไอใบมิดโกนเนี่ยไปโกนขนให้สวย
อ่ะ
ให้ไม่มีขนให้ไม่มีขนเลย
มันสวยมัน ได้ครับ ได้ครับ
โอเค
เอาสวย
ใบมิด
อะไรอ่ะ
ผมไปโกนเลยแล้ว
อะไร อะไรอ่ะ โกนใครอ่ะ
วันนี้มาสอนหาพ่อมาเร็ว
โกนใครอ่ะเว้ยไอหมาไอเหี้ยไม่ได้ไอตี ไอเหี้ย
เอาใบมิดโกนเอาไปโกนหมา
ไอตี ไอตี ไอตีไอเหี้ยมันทำจริงไอสัตว์ตี
โกนเลยอย่าร้องนะลูกอย่าร้องโอเคครับลุงโกนเรียบร้อยแล้วครับ
ไอตี ไอตียาไอเหี้ยยา
ตียาไอ้เหี้ยไอ้ตียา
ไอยา
โกนเรียบร้อย
ไอตียาอ๋อ
โกนเรียบร้อยโอเค โอเคโอเคโกนเรียบร้อยแล้วโอเค
ได้ครับ
โอเคไอเหี้ยตีไอสัตว์
โอเคโอเค
ผมโกนขนหมาแล้วครับ
เออโอเค
โอเค
ยังหมดเลยครับ
ผ่านละผ่านผ่าน
ผ่าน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 
ครับ
ผ่านผ่านอย่าลืม
ผ่านผ่านผ่าน
เหลือไป
นะ อย่าลืมนะสิ่งอะไรก็ตามเรารู้หมดเลยนะว่าอย่าทำนะมีความอดทนต้องสูงนะเป็นคนดีนี่พูดครั้งเดียวนะเหมือนบอลกับตั้มตอนนี้บอลกับตั้มใบส้มแล้ว
อ้าว
ใบส้มแล้วเหลือใบเดียวคือไปแล้ว
ไปแล้วจะกลับมาอีกไหมครับบอลตั้ม
ไม่ได้แล้วกลับไม่ได้แล้วด้วย
อ๋อโอเคครับแล้วของผมเนี่ยนะครับมันจะมีใบไหมครับ
ไม่มี
เฮ้ยส่งท้ายสุดยอดสุดยอดเจอกันในเกม
สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอเค
ยัง
ดีด้วยครับ
ยัง
เอายังเหรอ
ยัง
อะไร
ยังมีอีกเหรอ
อะไร
อันนี้ส่วนตัว
ตุ่งตวงไหม
มารีมีแฟนยัง
อ๋อยังครับ
อ๋อยังไม่มีเมียเหรอ
ครับผม
แล้ว
อ๋อเหรออ๋อนึกว่าถ้ามีแฟนให้จับแฟนมาหอมแก้มหน่อยอ่ะไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไร
นอน
มีไหม
เขานอน
แล้วหอมแก้มไอ้หลุยไอ้หลุยไอ้หลุยหอมแก้มไอ้หลุย
ไอ้หลุยก็ได้
หอมแก้ม
แสดงความรักแสดงความรัก
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
หอมแก้มไอ้หลุย
หลุยมาหาพ่อสิลูก
คิมิโนโตะแตกแตกมาแล้ว
เร็ว
คิมิโนโตะ
นี่จะไปขับแล้วแท็กซี่อ่ะเร็ว เอาเร็วเอาเร็วๆหอมเค้กขึ้นมานี่ เอามาหาพี่เร็วๆเอาหอมมึงอ่ะเอามาเร็วๆ
หอมไม่ให้เข้า
กูไม่ได้โอเคแล้วแต่
เอาหน้าเต็มอย่าลบอย่าลบ
คิมิโนโตะ
เอาแก้ว
มาเร็วมันก็ มาเลยเร็วเอาถือว่ามีความรักให้พ่อแล้วกันมานี่โอ้เร็ว
ไอ้หลุยไม่ยอมไอ้หลุยไม่ยอม
เอาเร็วหลุยหอมที่โอ้หอมแก้มหลับตา
คิมิโนโตะ
มาหอม
เอาเร็วๆที่เดียว
ตรงๆดิ
อันนั้นตรงๆเอาแล้วพี่ขอไม่ได้เลยนะ
อย่าปิดหน้าดิอย่าปิดหน้าอย่าปิดหน้า
อย่าปิดหน้า
เอาหอมหอมไปแล้วดิ
ปากเหม็นนะ
หอมดิหอมหอม
หอมแล้ว
โอเคโอเคโอเคกูกดให้กูกดให้เลยกูกดให้
สุดยอดสุดยอดครับ
เจอกัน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 
เจอกันในประเทศเจอกันในประเทศ
ครับผม
เฮ้ยบีพีมึงซื้อเองนะไอ้สัตว์
บีพีซื้อเองนะ
โอเคโอเคโอเคเจอกันเจอกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมเข้า
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA